สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลวกหมูตำน้ำพริกอ่าน้ำพริกหมูสับกับอ่ามะม่วงเปรี้ยวนะคะตำน้ำพริกนะคะ โอเคก่อนอื่นเรามาลวกหมูสับก่อน หมูเนี่ยอ่าน้ำเนี่ยยังไม่ร้อนแล้วใส่ลงไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำร้อนแล้วใส่ลงไป หมูมันจะแข็งจ้า ใส่ลงไปเอ่อใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไม่หมดนะคะ ใส่ไม่หมดจ้า เอาไว้เก็บไว้ครึ่งหนึ่ง เก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่แค่นิดเดียวตำนิดเดียวจ้ะ วันนี้นึกอยากกินนะคะ ลวกหมูก่อนจ้า ลวกหมูให้สุกก่อนนะคะ ตำน้ำพริกหมูสับกับมะม่วง มะม่วงเปรี้ยว ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ อร่อยจ้า กินกับผัก ผักลวก กินกับผักลวกมันจะเข้ากันนะคะ ผักลวกนะคะ แนะนำนะคะ โอเคจ้า ลวกไปก่อนนะคะ มีมะม่วง ซื้อมะม่วงเปรี้ยวมา มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยว เดี๋ยวจะใส่ลงไป ใส่มะม่วงเยอะหน่อยนะคะ มะม่วงต้องเยอะหน่อยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ มะม่วงต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ตามน้ำพริกมาถึงจะอร่อยนะคะ ใส่หมูสับลงไป หมูสับเนี่ยเอาไปลวก เอาไปลวกให้สุกก่อนจ้า เดี๋ยวมาดูเครื่องต่างๆเลยนะคะ เครื่องก็จะเป็น อ่า เครื่องก็จะเป็นเครื่องน้ำพริก อ่า น้ำพริกกะปิอะนะ แต่ว่าเราใส่หมูสับเข้าไปแล้วใส่ อ่า มะม่วง มะม่วงเปรี้ยวเข้าไปนะคะ เพิ่มเข้าไปนะคะ สูตรนี้ไปลองทำกินนะคะ อร่อยจ้า กินกับผัก ผักต้ม มันจะเข้ากับผักต้มนะคะ โอเค ลวกให้สุกเลยจ้า โอเคจ้า หมูของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะเทน้ำออก แล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำจ้า โอเคจ้า จากนั้นเราจะมาตำพริกกระเทียมนะคะ ใส่พริกขี้หนู ใช้พริกขี้หนูนะคะ กินเผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดน้อยก็ตามใจชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากจ้ะ ชอบกินเผ็ดมากนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะหน่อย ใส่พริกเข้าไป ตามด้วยหอมกระเทียม ตามด้วยกระเทียม แล้วก็หอมสองหัวนะคะ ใส่หอมน้อยหน่อยนะคะ ใส่สองหัวเล็กๆ ได้เป็นกระเทียม ใส่ลงไป ใส่หอมด้วย ใส่หอมเข้าไปด้วยนะคะ ใส่หอมเข้าไปด้วยจ้ะหั่นก่อนนะคะ มันจะได้ตำแหลกง่ายๆจ้ะ น้ำพริกสูตรนี้ไปลองทำกินดูนะคะอร่อยมาก กินข้าวได้เยอะเลยจ้ะ โอเคเราใส่น้ำตาลกันกระเด็นเข้าไปหน่อยนึง กันกระเด็นนะคะเดี๋ยวจะใส่น้ำตาลปี๊บเราใส่น้ำตาลทรายไปช้อนหนึ่งก่อน แล้วก็ตำเดี๋ยวเราจะใส่กะปิตำไปก่อนนะคะ ตำไปก่อนจ้า พอแหลกดีแล้วเราก็ใส่กะปิลงไป ใส่กะปินะคะกะปิ ใส่กะปิลงไปสักหนึ่งช้อน กะปิสักหนึ่งช้อนนะคะ กะปิสักหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนนี้นะคะ ใส่หนึ่งช้อน กะปิหนึ่งช้อนแล้วก็ตำ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวานหน่อยถ้าใครไม่ชอบหวานเท่าไหร่ก็ใส่หวานน้อยหน่อยนะคะก็จะใส่ประมาณนี้โอเคนะคะ ใส่ประมาณนี้ก่อน ไม่พอหวานเดี๋ยวมาเติมเอาจ้า ตำเลยนะคะ จากนั้นเรามาใส่หมูสับที่เราลวกไว้แล้วนะคะ ใส่หมูสับลงไป ใส่หมูสับลงไป ใส่ชูรสใส่ชูรสนะคะ ชูรสพอประมาณตามใจชอบใส่เยอะก็อร่อยใส่น้อยก็ตามใจชอบ ทีนี้ก็ตำนะคะทีนี้ก็ตำ ตำนะคะ ใส่หมูสับที่เราลวกลงไปแล้วก็ มะม่วงก็ อ่าเปรี้ยวน้อยก็ใส่อ่า ใส่น้ำมะนาวเพิ่มเข้าไปถ้าเปรี้ยวมากก็ชิมดูแล้วเปรี้ยวพอดีเราไม่ต้องใส่น้ำมะนาวนะคะโอเคจากนั้นเราจะมาใส่น้ำปลาเราจะมาใส่อันนี้ก่อนจ้ะ ใส่มะม่วงเกือบลืมมะม่วง ใส่มะม่วงเปรี้ยวเข้าไปก่อนแล้วก็มาตำ ใส่มะม่วงเปรี้ยวก่อนนะคะแล้วก็ตำนะคะ ตำให้มันเข้ากันกับเครื่อง ใส่มะม่วงเปรี้ยวใส่มะม่วงเยอะหน่อยนะคะมะม่วงนะคะ ใส่มะม่วงเยอะหน่อย มะม่วงนี่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ มีความเปรี้ยวนิดหน่อยก็จะใส่เพิ่มน้ำมะนาวเข้าไป ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้ โอเคจากนั้นก็ตำ ตำเลยนะคะ ตามธรรมดาแล้วน้ำพริกกะปิเขาจะใส่มะม่วงใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าว่าสูตรนี้เขาจะใส่อ่าหมูสับเข้าไปด้วยใส่หมูสับเข้าไปด้วยแล้วก็ตำ เข้ากัน ทีนี้เราก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาเข้าไปนะคะกะปิมีความเค็มแล้วเดี๋ยวเราต้องมาชิมนะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่สักสี่ช้อน กะปิมีความเค็มแล้วใส่เข้าไป เพราะว่า ใส่น้ำมะนาวเข้าไปหน่อย สองช้อน มะม่วงเราไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะมะม่วงซื้อมาเป็นมะม่วงจีน มีความเปรี้ยวนิดหน่อย ถ้าเปรี้ยวมากๆมันก็จะอร่อยนะคะ เปรี้ยวจัดๆเนี่ยจะอร่อยไม่ต้องใส่น้ำมะนาวนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกินกับผักสดนะคะอร่อยมาก คลุกข้าวไปเฉยๆก็ได้คลุกคลุกกินกับข้าวเปล่าๆก็ได้นะคะ อร่อย โอเคเรามาชิมจ้ะ อืมอร่อยมาก อร่อย อร่อยออกมันๆเป็นเหมือนน้ำพริกกะปิมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความมันนะคะ อร่อยอร่อยมากอร่อยสุดๆเลย รสชาติพอดีแต่ว่าต้องใส่น้ำมะนาวอีกสักสองช้อน อู้อร่อยมากสุดยอดสุดยอด อร่อยสุดๆเลยจ้า ลองดูนะคะสูตรนี้นะคะ อืมอร่อย คลุกข้าวเนี่ยอร่อยมากกินกับผักผักลวก ผักต้มนะคะ กินกับผักต้มเนี่ยมันจะเข้ากัน อร่อยมาก สุดๆอร่อยสุดๆขอบอก อร่อยมากเลยค่ะ โอเคตำใส่กระปุก อร่อยมากเลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอใส่กระปุกก่อน นี่จ้ะ นี่นะคะ ใส่กระปุกไว้ เอาไว้กิน มันจะออกเป็นน้ำพริกกะปินั่นแหละใส่มะม่วงเข้าไปมีความเปรี้ยว แล้วก็จะมีออกมันๆ ออกมันๆเนี่ยกินกับผักผักต้มอร่อย ใส่หมูสับเข้าไปหมูสับที่หมูลวก หมูสับที่เราลวกแล้วอ่ะ อร่อยมาก เนี่ยลองดูเลยนะสูตรนี้นะ นี่จ้ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยสุดยอดเลยนะคะ โอเค วันนี้มาแนะนำน้ำพริกง่ายๆนะคะอร่อยจ้า ทำง่ายๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจ้า